สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้แดดออกแล้วครับเมื่อนี้ครับบรรยากาศดีครับ อ่าเบิ่งงัวโคมแม่ลูกกับบ่าวตึงครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแม่ครับ เป็นลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับ อายุเดือนกว่าครับพี่น้องครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ ลูกเป็นเพศตัวเมียครับ เครื่องดำครับ หนังหนาๆครับ ลูกครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ แม่บ่ดื้อบ่ซนครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวที่สองนี่ครับ เป็นลูกเพศเมียครับ แม่สีแดงเข้มครับ นมสีเต่าทกถอนบ่มีครับพี่น้องครับ โคมนี้บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ ราคาครับ สี่หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับโอ้ยราคาเบาแห้งครับตัวนี้ครับ นาเลี้ยงครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยครับ ไทยกลางครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ เบิ่งครับสวดทรงครับ นมสีเต้าครับพี่น้องครับ ถกถอนบ่มีครับ แม่แม่เป็นเพศดำครับ ลูกกับเพศดำเหมือนกันครับ โอ้ลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับ อายุเดือนกว่าครับลูกครับ เบิ่งครับ เชื่องเชื่องครับ สี่หมื่นสี่พันครับงัวโคมนี่ครับ ลูกตัวที่สองมันครับ เป็นลูกเพศเมียครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้งามแห้งครับงัวโคมนี่ครับ ราคากับพ่อฟังครับ นาเลี้ยงครับงัวโคมนี่ครับ เป็นลูกเพศเมียครับ ท่านใดกำลังบ้องหาครับ สี่หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับพี่น้องครับ เป็นลูกตัวที่สองครับ โอ้น่าเลี้ยงแห้งครับ ลูกกำลังเป็นตาหักครับ อายุเดือนกว่าครับ เงาหางใหญ่ๆเลยครับ ลูกครับ เป็นลูกผสมโตมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนเข้าให้ครับ ฉีดยาให้ครับ คือเก่าครับ เบิ่งครับ แม่สีแดงครับ ทกถอนบ่มีครับงัวโคมนี่ครับ เพศเป็นเพศดำครับ โอ้เห็นแดดแล้วครับ พี่น้องมื้อนี้ครับ อากาศดีครับทั้งปทุมราชครับ โอ้งามครับโคมนี่ครับ สี่หมื่นสี่พันครับ ไก่ไก่บ่าวตึงมีรถรับส่งครับ มื้อนี้ว่างอยู่ครับ พี่น้องครับเป่าโทรมาด่วนเลยครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับมื้อนี้ครับ ลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับ เดือนกว่าครับ เป็นลูกเพศเมียครับ เอาไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังครับงัวโคมนี่ครับ เป็นงัวไทยครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับโคมนี่ครับ สี่หมื่นสี่พันเท่านั้นครับตัวนี้ครับ ท่านใดสนใจครับ ลูกเพศเมียครับ งัวเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับกินหญ้ากินเฟื่องดีครับ ลูกเป็นลูกผสมโตมากนะครับเด้อแต่ว่าหนาหนาแห้งครับลูกครับ หนังหนาก็แม่ครับบือเรื่องย่านๆครับ นมแม่ซีเต้าครับ นมงามครับงัวตัวนี้ครับ เล็บก็งามครับคอขาดีครับงัวเชื่องๆครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ มึงครับ เข้าเพิ่นอย่าเค็งจังหน่อยครับ ดังยังยับเข้ามาจังหน่อยครับเดี๋ยวบ่ตึงเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับเข้าอย่าเค็งจังหน่อยครับตัวนี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ ตอนนี้บ่าวตึงว่างครับโทรมาเดี๋ยวบ่าวตึงจะส่งเลยครับพี่น้องครับ ไปยังยังยัง ไปยังเร็ว ยังไปยังไปพรีเซนเตอร์มาจูงยางนะครับ จูงยางให้พี่น้องเบิ่งนะครับพรีเซนเตอร์กินข้าวพร้อมแต่อิ่มครับ ไปแก่จูงยางนะครับ ยางโซ่จักรอบนะครับ ยางให้พี่น้องเบิ่งนะครับงัวโคมนี่ครับถึงเชื่องครับยางนะครับ บ่ส้นหรอกครับอย่าทำทายาทครับมันบ่ส้นครับ งัวตัวนี้บ่าวตึงรับประกันครับบ่ส้นครับ จูงยางนะครับยางนะครับ สี่หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับงัวโคมนี่ครับ จูงยางครับจูงยาง ยางยางยาง จูงยาง ไปยางอีหลายางยางโซ่ยางโซ่ ยางโซ่ยางโซ่ หูลายครับจนบ่อย่างยางครับง่วงก็ได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึง ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเรื่อยมาครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับบ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ